Log u ฐาน a ก็จะได้จากจะสามารถเปลี่ยนฐาน log ได้เป็นฐาน e ก็คือ log u ฐาน e ส่วนด้วย log a ฐาน e เราเปลี่ยนเป็นฐาน e เพราะว่าตอนนี้เรามีอนุพันธ์ของ log ฐาน e หรือ ln u เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น log u ฐาน a ก็สามารถที่จะเขียนอยู่ในรูป log ธรรมชาติได้เป็น ln u ส่วนด้วย ln a เราใส่ d by dx ทั้งสองข้าง เมื่อ u นั้นเป็นฟังก์ชันของ x เมื่อ u นั้นเป็นฟังก์ชันของ x เราก็จะได้ว่าอะไร อ่าโอเค ได้ ln ได้ log u ฐาน a เท่ากับ ln u ส่วน ln a แล้ว เมื่อ u เป็นฟังก์ชันของ x เราก็สามารถที่จะใส่ d by dx ลงไปทั้งสองข้างได้ เพื่อจะหาอนุพันธ์ของ log u ฐาน a a เป็นค่าคงที่ a เป็นค่าคงตัว ใช้ได้สองอันนะคะ ln a ก็จะเป็นค่าคงตัวด้วย ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน ln a แล้วก็ d ln u เทียบ x d ln u เทียบ x โดยกฎลูกโซ่ จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วน u du by dx เพราะฉะนั้น d log u ฐาน a ก็จะได้หนึ่งส่วน u ln a คูณ du by dx ก็จะเป็นสูตรที่สองในการที่จะหา log อนุพันธ์ของ log ฐาน a นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูอนุพันธ์ของล็อกต่างๆนะคะ เราจะมาใช้สูตรอนุพันธ์ของล็อกต่างๆ เราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จะกำหนดต่อไปนี้ อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จะกำหนดต่อไปนี้ อันที่หนึ่ง จาก y เท่ากับ log สองส่วน สามลบ x เราจะเห็นว่ารูปของ y เป็น log ของผลหาร log ของผลหาร log m ส่วน n จะสามารถแปลงเป็นได้เป็น log m ln m ลบ ln n ดังนั้น y ของเราก็จะเป็น ln สองลบด้วย ln สามลบ x เสร็จแล้วเราจึงใส่ d by dx ทั้ง ทั้งสองข้าง ก็จะได้ dy by dx เป็น d by dx ของ ln สองลบ ln สามลบ x ln สองลบ ln สามลบ x กระจายได้เป็น d ln สองลบ d ln สามลบ x สองเป็นค่าคงตัว ln สองก็เป็นค่าคงตัวด้วย ดังนั้นดิฟ ln สองเทียบ x มีค่าเป็นศูนย์ ดิฟ ln สามลบ x สามลบ x เป็นฟังก์ชันของ x ดังนั้นสามลบ x ก็คือตัว u ของเรา d ln u ได้เศษหนึ่งส่วน u ก็คือหนึ่งส่วนสามลบ x คูณกับ du คือ d สามลบ x by dx นะคะ d สามลบ x by dx d สามลบ x by dx ได้เท่าไหร่ ได้เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบได้เป็นบวก เพราะฉะนั้น dy by dx จึงได้เป็นหนึ่งส่วนสามลบ x ข้อที่สอง y คือ หนึ่งลบ x กำลังสอง คูณหนึ่งบวก สอง x กำลังสาม ส่วนด้วย สี่ลบ x เราจะเห็นว่า ตัวเหล่านี้เป็นผลคูณกับผลหาร เราใช้สมบัติของล็อกมาก่อน ก่อนที่จะหาอนุพันธ์ ของ y เทียบกับ x ก็คือการหา dy by dx เราใส่ล็อก ลอนทั้ง สองข้าง เทคล็อกลงไป เราก็จะได้ ลอน y เท่ากับลอนหนึ่งลบ x กำลังสอง คูณหนึ่งบวก สอง x กำลังสาม ส่วนด้วย สี่ลบ x สามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็น ลอน หนึ่งลบ x กำลังสอง บวกลอนหนึ่งบวก สอง x กำลังสาม ลบลอน สี่ลบ x ซึ่งตัวนี้ ใช้ ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก ล็อกของผลหารเท่ากับผลต่างของล็อก ต่อมาเราใช้ล็อก m กำลัง p เท่ากับ p ล็อก m ล็อก m กำลัง p เท่ากับ p ล็อก m อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็คือ ln y พอได้ ln y มา เราก็ใส่ d by dx ทั้งสองข้าง นะฮะเราใส่ d by dx ทั้งสองข้าง เราก็จะได้ d ln y by dx เท่ากับ d by dx ของ สอง ln หนึ่งลบ x บวก สาม ln หนึ่งบวก สอง x ลบ ln สี่ลบ x ใส่ลงไปแล้วนะคะ ทุกแทบทุกครั้งด้านซ้ายมือของเรามันจะได้ dy by dx ออกมาเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ dy by dx มันได้ d ln y by dx เห็นไหมคะ ไม่ใช่อยู่ๆโผล่มาได้ dy by dx เลยอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ ที่เกี่ยวข้องกับ y แล้วมันก็เดี๋ยวเราจะปรากฏ dy by dx ออกมาเอง พอใส่ d by dx ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดำเนินการต่อ d ln y by dx ก็คือ d ln u by dx เพราะ y เป็นฟังก์ชันของ x ก็ได้เศษหนึ่งส่วน u ก็เป็นเศษหนึ่งส่วน y dy by dx บวกสอง d ln หนึ่งลบ x by dx บวกสาม d ln หนึ่งบวกสอง x by dx ลบ d ln สี่ลบ x by dx นั้นหนึ่งส่วน y dy by dx ก็จะได้เป็นสองส่วนหนึ่งลบ x d หนึ่งลบ x by dx d หนึ่งลบ x d ln u ได้หนึ่งส่วน u du by dx อันนี้ก็เช่นเดียวกัน d ln หนึ่งบวกสอง x ก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวกสอง x d หนึ่งบวกสอง x by dx ลบกับ d ln สี่ลบ x by dx ก็ได้หนึ่งส่วนสี่ลบ x d สี่ลบ x by dx จดทันไหมคะ d หนึ่งลบ x by dx ได้ลบหนึ่ง d หนึ่งบวกสอง x by dx ได้บวกสอง d สี่ลบ x by dx ได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วน y dy by dx ก็ได้เป็นลบสองส่วนหนึ่งลบ x บวกหกส่วนหนึ่งบวกสอง x บวกหนึ่งส่วนสี่ลบ x Dy by dx ก็จะได้เป็น y คูณกับลบสองส่วนหนึ่งลบ x บวกหกส่วนหนึ่งบวกสอง x บวกหนึ่งส่วนสี่ลบ x แทนค่า y ลงไป แทนค่า y ด้วยอะไรคะ ลืมหรือยัง y คืออะไร y คือหนึ่งลบ x กำลังสองคูณหนึ่งบวกสอง x กำลังสามส่วนสี่ลบ x คูณกับลบสองส่วนหนึ่งลบ x บวกหกส่วนหนึ่งบวกสอง x บวกได้หนึ่งส่วนสี่ลบ x เอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะยุ่งกันไปใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือค่า dy by dx อันนี้เราพูดถึงล็อกธรรมชาติ ต่อไป ต่อไปนะคะ เราจะดูล็อกฐาน a ใดๆบ้าง เมื่อ y คือล็อก สอง x ฐานสอง ลบด้วยล็อกสองบวก สาม x อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ฟังก์ชันในที่นี้ไม่มีชื่อ จะบอกว่า y เท่ากับอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ x ก็คือ y เป็นฟังก์ชันของ x อนุพันธ์ในที่นี้ก็จะเป็น dy by dx เราใส่ d by dx ทั้งสองข้าง